วันนี้ผมจะมาซื้อไอดีดองโร10 บาทด้วยงบ 100 บาท มาดูกันว่าผมจะได้ไอดีหรือไม่ และถ้าผมได้ผมจะให้กับคนดูคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามกันได้เลยครับ สำหรับใครที่หาไอดีดองโลเพื่อไปเปิดกาชาเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail เริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท แนะนำร้านนี้เลยตุ้มตามช็อป .com มีโอกาสได้ gem ตั้งแต่ 5,000 ไปจนถึง 50,000 gem ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมนะ หาไอดีดองโลคุ้มๆต้องที่ตุ้มตามช็อป .com สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะผมจะมาทำการซื้อ ID ดองโร 10 บาทนะครับผมด้วยงบ 100 บาทจากเกมเกนชินนะครับผมก็มาดูกันว่าใน 100 บาทที่ผมจะตั้งสุ่มเนี่ย ผมจะได้หรือเปล่า นะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่เลยนะครับที่ผมมาทำเนาะก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง แล้วถ้าผมสุ่มแล้วได้มา ผมจะแจก ID ที่ผมสุ่มให้ด้วยนะครับ ซึ่ง ID นั้นผมก็จะไม่สุ่มกาชาด้วยให้ทุกคนเนี่ยที่ได้ไปก็ไปสุ่มเองอยากได้ตัวละครอะไรก็จัดไปได้เลยนะฮะแต่ถ้าผมสุ่มแล้วมันไม่ได้สัก ID เดียว ผมก็จะสุ่มเพิ่ม <laughs> แค่นั้นเอง <laughs> จะเอาจนกว่าจะได้อะว่าง่ายๆจะเอาจนกว่าจะได้อะนะฮะมา เริ่มนะครับผมก็นี่เลยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บไซต์ของตุ้มตามช็อปเนาะนะครับผมขอแจ้งนิดนึงนะว่าตอนนี้เขาเปิดขายเกมเพิ่มอีก2เกมแล้วนะครับนี่เลยนิเกะกับบูอาไคนะครับก็สามารถไปช็อปกันได้นะฮะแต่วันนี้ นี่ทุกคนเห็นไหม10 บาทนะครับผม อันนี้ผมเคยทำคอนเทนต์ไปช่วงแรกๆเลยนะฮะ ก็บอกเลยว่าตอนนั้นก็ว้าวอยู่เหมือนกันที่ได้มานะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็10 บาทนี้นะครับเราจะสุ่ม100 บาทนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วป่ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะสุ่มทีละหนึ่งก่อนละกันจะได้มีความแบบน่าลุ้นหน่อยนะฮะป่ะ รอบแรกนะครับ ได้ไหมเกลือ <laughs> เกลือ โอเคไม่เป็นไรมันคือเรื่องปกตินะมันคือเรื่องปกติ รอบที่สอง เกลือ จ้ะ เกลืออีกแล้วอ่ะ รอบที่สาม เกลือโอ้โหอันเนี้ยลุ้นยิ่งกว่าสุ่มกาชาในเกนชินอีกนะ เกลืออีกแล้วว่ารอบที่สี่แล้วนะครับ เกลือ อุ้ยเริ่มกินหนักแล้วว่า จะหมดตัวไหมเนี่ย รอบที่เท่าไหร่ละห้า เกลือ โอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ทุกคน5เกลือแล้วว่าโอ้ยเหลือแค่50 บาทเองอ่ะไม่นะ อ่ะ ยังไงต่อดีทุกคน สุ่มทีละ5ไหม มันจะมีโอกาสได้ไหมเนี่ย เอ้ยแต่ผมอยากสุ่มทีละ1ต่อเลยกันมันยังไม่ได้อ่ะอยากลุ้นน่ะอยากลุ้น อ่ะรอบที่6นะฮะ เกลือ โอ้โห เริ่มคิดหนักละ6รอบแล้วเกลืออยู่เลยอะ รอบที่7ครับ เฮ้ย โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ยได้แล้วทุกคนผมได้ดีแล้วเฮ้ยได้อยู่โอ้ย70 บาทเลยนะ เฮ้ยโอเคอยู่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราเหลือ30 บาทนะครับเราเหลือ30 บาทเราจะสุ่มต่อให้หมดเลยนะฮะ อ่ะทีนี้นะครับผมสุ่มทีเดียว3ครั้งเลยแต่ไม่คาดหวังแล้วนะว่าจะได้เพิ่มนะคะเพราะว่าถือว่าโอเคแล้วป่ะ ได้ไหมเกลือโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้มา1 ID นะครับก็เรียกว่าได้อยู่นะเสียไป70 บาทก็ได้มาแบบได้กลับมาอยู่นะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่า ID ที่ได้มาเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย มาแล้วทุกคนนี่เลยนะครับ ID ที่ผมสุ่มมาในราคา70 บาท นะฮะจาก ID ที่ผมสุ่มไป10 บาทนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยขอดูเลเวลก่อน เฮ้ย36ไม่แย่นะก็ประมาณนึงเลยนะฮะ เฮ้ยอยากรู้แล้วว่าไหนดู map หน่อยสิสำรวจไปถึงไหนละ เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่นะฮะโอเคเลยนะครับ อุ้ยสำรวจไกลอยู่พอประมาณนึงเลยนะ มีแค่ฟอนเทนที่ยังไม่ได้สำรวจนะครับซูมิรุด้วยนะฮะ เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดู gem ซะหน่อยดีกว่าว่ามีเท่าไหร่ เฮ้ยโอ้ย17,000เลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยอันนี้คือผมอึ้งเลยว่ะคือ70 บาทได้17,000เลยเหรอ สุดยอดอ่ะ ไม่คิดเลยอ่ะว่าจะได้นะฮะหุย มีเม็ดฟ้า56นะครับเม็ดลุงที่มีเพิ่มเติมมาอีกก็คือ10นะฮะหุยได้17,000เลยเหรอ สุดจัดนะฮะบอกเลยใครได้ไปนี่โชคดีมากๆเลยอ่ะเนี่ยไอดีเนี้ย นะครับผม ไหนดูตัวละครหน่อยสิ มี4ตัวเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยใช้ได้นะ ฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกเนาะว่า ID นี้นะครับเราก็จะให้กับคนที่ดูในคลิปนี้แหละ ให้กับคนที่ดูในคลิปนี้นะครับมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ ID นี้ไปนะครับผมซึ่งวิธีการร่วมสนุกก็ดูได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับผมจะทิ้งรายละเอียดกติกาไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเนาะเข้าไปดูได้นะฮะหุย 17,000อ่ะเอาเรื่องนะผมอึ้งเลยผมไม่คิดว่าจะได้ถึงขนาดนี้นะฮะนี่คือ10 บาทนะทุกคนขอย้ำว่า10 บาทได้แบบ 17,000นะครับ เฮ้ย อึ้งอ่ะ อึ้งเลยนะฮะ โอเคเลยแล้วทรัพยากรที่มีอยู่ก็ถือว่าไม่แย่ด้วยนะครับผม โอเค อย่างที่บอกเลยว่าเราจะไม่สุ่มกาชานะครับ ใครที่ได้ไปก็อยากจะสุ่มตู้อะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่สุ่มตู้ตอนนี้ก็ได้ จะไปสุ่มตู้ในแพทหน้าก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะ ก็ขอให้โชคดีในการสุ่มกาชาด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากฮะก็คือเรามาเรียกว่ามาเสี่ยงดวงแล้วกันในการสุ่ม ID ดองโลนะครับผม ครั้งต่อไปนะครับผมจะสุ่ม ID ดองโรเนี่ยในงบประมาณ 200 บาท จะเพิ่ม budget ขึ้นไปอีกนะครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าครั้งต่อไปเนี่ยใน 200 บาทผมจะเกลือสักแค่ไหน จะโชคดีเหมือนครั้งนี้หรือเปล่า เราติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้